อยู่มาสอนฉันจีบสาวหน่อยได้ไหมกูยังไม่มีแฟนเลยเพื่อน เมื่อกี้ฉันเห็นนะว่านายคุยสวีทหวานแหววกับรุ่นพี่ชิราซากิคนดังด้วยอ่ะฉันเห็นรุ่นพี่ชิราซากิกระเถิบเข้ามาใกล้เอาหน้าอกมึง
นายอยู่สังกัดสภานักเรียนสินะ งั้น
<laughs> ไม่มึงเกินไป
ยูมะ เมื่อกี้หมายความว่าไง
เออมันก็แค่เรื่องบังเอิญน่ะมันก็ไม่ได้ชิดขนาดนั้นด้วยพวกมึงใช้เหี้ยอะไรดูวะเนี่ย
เฮ้ รุ่นพี่กระเถิบเอาหน้าอกเบิ่มๆมาดันแขนเนี่ย เป็นเรื่องบังเอิญเหรอ
ไม่ไม่ ไม่พวกมึงใช้เหี้ยอะไรดูวะเนี่ยแต่ว่าไปทั้งสองคนเนี่ยสนิทกันดีจังเลยนะพวกนายเป็นอะไรกันแน่บอกกันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทุกคน ฉันขอแจ้งให้ทราบว่า ฉันกับยูมะ พวกเราเป็นเพื่อนสมัยเด็กกัน
โถนึกว่าประกาศว่าเขาเป็นแฟนกันหลอกให้รู้ทำไมวะรู้จักกันนานแค่ไหนแล้วอ่ะนั่นสินะรู้จักมานานพอที่จะรู้ว่าเลกามีไฟที่ โอเคอย่าพูดดีกว่าเพื่อน ทั้งสองคนเป็นผู้หญิงที่สวย และเอ่อ
บัมบัมมันน่ะ
อ่าทั้งสวยเหมือนกันทั้งคู่โชคดีที่ครูลิสามาถูกจังหวะพอดีเลยไอ้นี่มันวิชาชีววิทยาสินะเออ
ซึ่งเกสรเพศผู้แต่ละอันประกอบด้วยอับเกสรตัวผู้บรรจุละอองเรนู
เสียงครูลิสาเหมือน เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่เอาไว้ฟังก่อนนอน
ยูมะ ตั้งใจเรียนหน่อย
ไม่จะนอนช่วยไม่ได้ ถ้างั้นฉันจะนอนข้ามต่อไปแล้วกัน
ไม่ได้
เอ้าแล้วจะได้หลับตอนไหนเนี่ย
นายก็อดทนไปนอนตอนพักกลางวันสิ
แบบนั้นฉันก็ไม่ได้กินข้าวกันพอดีนะสิ
นี่ พวกเธอคุยอะไรกัน
ไม่ได้คุยนะครับ
ถ้างั้นนายคุสกะลองตอบคำถามข้อต่อไปหน่อยสิ
ไอ้เหี้ยข้อต่อไปข้อไหนวะเนี่ยช้อยสองครับ
แสดงว่าเมื่อกี้ไม่ได้ฟังที่ครูสอนเลยสินะ
เอ่อ
เธอทำรายงานสรุปบทเรียนวันนี้
เอา
มาส่งครูภายในวันพรุ่งนี้ด้วย
เอ่อเอ่อโอเคครับสัตว์เอ้ย
สมน้ำหน้า ที่นี่ก็ตั้งใจทำรายงานซะด้วยล่ะ
เออผิดเองนะผิดเองฝากไว้ก่อนเถอะ เลิกเรียนสักทีเย็นนี้ไปยิมด้วยกันเปล่าลูกผู้ชายกับกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นของคู่กันอยู่แล้วฉันมีงานสภานักเรียนด้วยสิงานอีกแล้วเหรอวะช่วยไม่ได้แฮะจะรอวันที่มิตรภาพลูกผู้ชายของเราแน่นแฟ้นอย่างใจจดใจจ่อละกันในเมื่อนายไม่ว่างแล้วแล้วก็พวกเราสองคนไปฟิตกล้ามล่วงหน้ากันเลยดีกว่า
ถอนหายใจอะไรกัน ไม่อยากไปทำงานสภานักเรียนกับฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ระดับหนึ่ง อ้าววันนี้มีแค่เธอคนเดียวเหรอ คาซึมะแอบอู้สินะ
คาซึมะไปเตรียมเรื่องการโหวตในวันพรุ่งนี้ต่างหาก ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบนายสักหน่อย
แล้วทำไมมึงต้องด่ากูทุกทีเลยวะเนี่ย
ว่าแต่อากาเนะวันนี้มีปัญหาร้องเรียนอะไรบ้างไหม
ดูเหมือนว่าจะเป็นจดหมายจากชมรมห้องสมุดอีกแล้วค่ะ
อีกแล้วแล้วครั้งที่เราเรื่องอะไรวะ
นายนี่นะจำอะไรได้บ้าง
ขอโทษ ขอโทษมีนักเรียนหลายคนยืมหนังสือแล้วไม่ยอมเอามาคืนเอ้า นี่มันนักเบี้ยวชัดๆ
ก็ใช่นะสิ แถมจำนวนยังเพิ่มขึ้นจากครั้งก่อนที่ฉันจัดการไปแล้วด้วย
เอาเป็นระบบมัดจำไหมล่ะ
กลัวพลาดแล้วโดนปรับ
ยูมะ การขึ้นราคาค่าปรับที่นายเสนอมาก็ไม่ผิด
อืม
เพียงแต่ยังแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
จุดมันอยู่ตรงไหนพี่พี่เลกาบอกเลยพี่
การแก้ปัญหาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม เราควรทำ root cause analysis เป็นอันดับแรก
อะอะไรนะรู้รู้รู้อะไรนะคือเฮียอะไรอ่ะ
คือการวิเคราะห์ถึงต้นตอของปัญหาที่แท้จริงหากคนรวยห่วงอะไรมากที่สุด
ไม่รู้
แต่สิ่งที่คนรวยห่วงที่สุดคือ ชื่อเสียงต่างหาก
ประจานเหรอ หลังจากที่จัดการเอกสารเสร็จใครกันนะโทรมาในเวลาแบบนี้สังหรณ์ใจไม่ดีโว้วคาซึมะว่ะฮัลโหลว่าไงนับผลโหวตเสร็จแล้วเหรอ
มีข่าวร้ายกับข่าวร้ายมาบอก จะเลือกอันไหน
มึงไม่ต้องให้กูเลือกก็ได้ครับ
ต้องการกำลังเสริมด่วน
ผมหันไปรอบข้างแล้วพบว่าเลกากับอากาเนะโบกมือลา
สู้ๆนะ ขอให้ใช้ค่ำคืนอย่างมีความสุขกับคาซึมะ
นี่พวกแกจะไม่ช่วยฉันนับคะแนนเลยเหรอ
ใครจะยอมพลาดโอกาสที่จะได้กลับบ้านกับรุ่นพี่เรกาสองต่อสองกันล่ะ
โอเค กูคนเดียวเพื่อนเดี๋ยวกูไป กลับมาแล้วครับ
เย้ ในที่สุดพี่ก็กลับมาแล้ว รอตั้งนาน
เธอออกจากบ้านไม่ได้เพราะสุขภาพของเธอไม่แข็งแรงด้วยเหตุนี้ก็เลยโฮมสคูลอยู่บ้านผ่านอินเทอร์เน็ตวุ่นวายชะมัดเลยไหนจะสภานักเรียนไหนจะนโยบายใหม่ไหนจะรุ่นพี่มายะและไหนก็เลือกไฟที่ก้นและที่ผมพูดนั้นเลกาก็เดินมาข้างหลังฮัลโหล
เมื่อกี้นายว่ายังไงนะ
อ่านี่มันบ้านฉันนี่ทำไมเลกามาอยู่ที่นี่วะเนี่ยนี่เธอมาทำไมเนี่ย
หนูเรียกพี่เลกามาเอง
เรียกมาทำไม
ตอนเช้าหนูส่งไลน์ไปหาพี่ พี่ไม่ยอมตอบหนูเลยเสียใจ
โอ้ยน้องพี่ขอโทษพี่ไม่ว่างที่วุ่นวายกับตู้กดน้ำและหลายๆเรื่องนะ
พี่ไม่ยอมตอบหนูเลยไลน์ไปหาพี่เลกาแทน
เอา
ยูโนะฝากให้แวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อน่ะ ฉันซื้อบัตรเติมเกมซิลอิมแพคแล้วก็พุดดิ้งสตรอเบอรี่ให้ยูโนะเรียบร้อย
เอ้านี่สนับสนุนเหรอเนี่ย
เพิ่งนึกขึ้นได้
ฮะ มีอะไรครับแม่
ใครเป็นแม่นายกันฮะ
เอ่อก็เหมือนอยู่นะ
ช่างเถอะ ฉันมีเรื่องสำคัญที่จะต้องบอกนายให้ได้
นี่อย่าบอกนะว่า
ยูมะ
โอ้มันมันต้องใช่แน่ๆนี่ไงกูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเมื่อเมื่อกี้ว่าไงนะ
เมื่อไหร่นายจะคืนเงินฉัน นายจะคืนเงินที่ฉันออกให้ก่อนล่วงหน้าตอนไหน
เอ่อตอนนี้เลยก็ได้เท่าไหร่
แปดหมื่นเยน
เอาไอเด็กเหี้ยมึงเติมแปดหมื่นเลยเหรอเดี๋ยวยูโน่ พรุ่งนี้แล้วกันนะ
ก็ได้ อย่าลืมจ่ายด้วยล่ะ
พอพูดจบเลยกาก็เดินจากไป
พี่เลกะไปแล้วเหรอ
เออเพิ่งออกจากบ้านไปเมื่อกี้เลยแต่เดี๋ยวมาเคลียร์แปดหมื่นกับกูก่อนดิยูโน่ทำหน้าเอือมละอาใส่ผม
มัวยืนบื้ออยู่ทำไม เดินไปส่งพี่เลกะเป็นเพื่อนด้วยสิ
เลกาโตแล้วไปไหนมาไหนได้แต่เดี๋ยวมึงเคลียร์แปดหมื่นก่อน
ยามค่ำคืนแบบนี้ผู้ชายก็ต้องไปส่งผู้หญิงสิ พี่ไม่เข้าใจจิตใจของผู้หญิงเลย
พอพูดจบยูโน่ก็ถีบผมออกจากประตูบ้านทันที
ถ้างั้นวันนี้ฉันไปแล้วนะ
ไปไหนอะ
รีบนอนล่ะ อย่าตื่นสายซะล่ะ
ยูมะ
No, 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 no.
ยูมะตื่นได้แล้ว
โอ้ยตื่นตื่นอะไรอีกวะเนี่ย
ได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว
โอ้ยมึงอีกแล้ว
ห้ามนอนเด็ดขาด ขืนหลับต่อแล้วก็ไปโรงเรียนสายแน่
เวรกรรมมีนาฬิกาปลุก <sighs> ง่วงจังเลยห้านาทีแล้วกัน
Few minutes later.
เออกี่โมงแล้วเนี่ย ผมมองนาฬิกาแล้วพบว่าไม่ได้ผ่านไปห้านาทีแต่เป็นสามสิบห้านาทีต่างหากโอ้ชิบหายแล้วกูสายอีกแล้วเหรอ ยูโน่ทำไมไม่ปลุกพี่อีกรอบเล่า
หนูเข้าไปปลุกพี่อีกรอบแล้วแต่พี่เป็นคนตอบเองว่าโอเค
อ๋อจริงเหรอไม่รู้ตัวเลย
จริงสิหนูจะโกหกพี่ทำไม อีกอย่างรู้ไหมว่าวันนี้เกม Seal Impact มีอัปเดตใหม่หนูต้องรีบเล่นก่อนคนอื่น
เออเออเออเข้าใจได้เดี๋ยวพี่ไปก่อนละ
ไม่กินข้าวเช้าก่อนเหรอ
กินเหี้ยอะไรไปสายแล้วขณะที่ผมนั้นกำลังเดินออกจากบ้าน
เดี๋ยวก่อน
อะไร
พี่ไม่ลองคาบขนมปังแล้ววิ่งไปโรงเรียนดูล่ะ
ก็เหี้ยอะไรจะให้กูทำไปทำไมเนี่ย
พี่ไม่รักหนูแล้วใช่ไหมะหนูอุตส่าห์เตรียมอาหารเช้าไว้แล้ว
เออเอาไว้วันหลังหน้าเดี๋ยววันหลังข้าไปดูเลยโดยเหตุนี้ผมเลยวิ่งอย่างสุดกำลังจนมาถึงโรงเรียนในเวลา แปดโมงยี่สิบเก้า อย่างฉิวเฉียด
รุ่นพี่ยูมะ พอไม่มีงานสภานักเรียนก็มาสายเลยนะ
สายอะไร แปดโมงยี่สิบเก้า
คนจากสภานักเรียนอย่าได้อาจมาสายเด็ดขาด
ไม่นับดิฉันมาทันเวลาเลยนะยังไม่ถึง แปดสามสิบ ซะหน่อย
ก็ได้เอ้ย นอกจากมาเกือบสายแล้วยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยอีกเน็กไทหลุดลุ่ยหมดแล้ว
ก็ลองรีบวิ่งอ่ะเน็กทงเน็กไทก็ต้องหลุดเป็นธรรมดา
ให้ตายสิ
ผูกเน็กไทเป็นด้วยเหรอเนี่ย
ผูกเป็นเพราะว่ามีคนแต่งตัวไม่เรียบร้อยอย่างรุ่นพี่อยู่นี่ไงคะ
ครับ เอ้ยผมเข้ามาในอาคารได้สำเร็จแล้ว
อะยูคุงนี่นะเมื่อกี้ขอบใจมากเลยนะที่ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจเอาไว้
What? ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเนี่ย
ไม่มีใครกล้าต่อล้อต่อเถียงกับแม่สาวน้อยกรรมการระเบียบวินัยคนนั้นหรอกนะ
มันก็จริงไงต่อให้อยากเถียงก็เถียงไม่ได้หรอกเพราะทำผิดจริงๆ <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกในความคิดผมอาการนี้แค่เคร่งครัดกว่าปกติเฉยๆเนี่ย
คำว่านิดหน่อยของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ถ้าลองเปรียบเทียบกับสเกลตัวเลขหนึ่งถึงสิบแล้วก็รุ่นพี่ให้เท่าไหร่
ให้ไปเลยหนึ่งล้าน
โอ้โหให้เยอะขนาดนี้
ฉันพูดจริงขอยกให้เป็น number one ด้านการรักษา
จู่ๆรุ่นพี่มายะก็หยุดพูดอย่างกระทันหัน
ฉันขอตัวก่อนไว้เจอกันใหม่นะยูคุ
What?
ง
รุ่นพี่ยูมะทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
ตกใจหมดเลยอ่ะ
มีอะไรเหรอ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
ถ้างั้นช่วยเอาเอกสารฉบับนี้ไปให้รองประธานที่ห้องสภานักเรียนหน่อย
ขณะที่ผมกำลังเดินไปห้องสภานักเรียนเท้าของผมก็สะดุดกับอะไรบางอย่างชิระซากิมายะว้าวว่าแต่ทำไมรูปถ่ายแตกต่างตัวจริงได้ขนาดนี้วะเนี่ยผมเปิดประตูห้องก็พบว่าเลกาคาซึมะอากาเนะอยู่ในห้องสภานักเรียนแล้ว
ยูมะ ได้ข่าวว่าเช้าวันนี้นายมาสายเหรอ
ไม่สาย แปดจุดสองเก้า
คาบเส้นพอดี แบบนี้ก็ไม่ต่างจากมาสายหรอกนะ
พวกมึงไงมั่ว พวกมึงมาทำตามกงตามกฎถ้าตามกฎเขาไม่เรียกว่าสายเข้าใจไหมหึงไอ้เว้นฉันไปถึงก่อนแปดโมงครึ่งด้วยซ้ำเพราะงั้นฉันไม่ได้ผิดกฎอะไรทั้งนั้นแหละ
ลองคิดตาม common sense ก็ได้ การที่นายมาถึงโรงเรียนตอน แปดโมงยี่สิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาที แทบไม่ต่างอะไรจากการมาสายเลยนะ
ลองคิดตาม common sense ก็ได้การที่ฉันมาโรงเรียน แปดโมงยี่สิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีถึงพอดีเป๊ะก็ไม่ได้การมาสายเหมือนกันเลย
ถึงจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับรุ่นพี่ยูมะ แต่รุ่นพี่ยูมะพูดถูก
เห็นไหม
พอก่อน ไม่ต้องเถียงกัน อย่าเพิ่งดีใจไป ยูมะ นายลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมอะไร
บรรทัดฐานทางสังคมไม่ได้มีแต่กฎหมายหรือกฎระเบียบอย่างเดียว ยังมีสิ่งที่เรียกว่าจารีตและวิถีประชาอยู่นะ
สมาชิกสภานักเรียนต้องได้รับความเห็นชอบจากนักเรียนหมู่มาก
นายอาจจะไม่ได้ทำผิดกฎโรงเรียน แต่ผิดกฎของสังคม
ไม่เห็นคนสังคมยังไงว่ากูมาสายแปดโมงยี่สิบเก้า กูกูเห็นตรงไหนเนี่ย
ถ้าหากนายโดนตำหนิ คนอื่นในสภานักเรียนอาจโดนตำหนิตามไปด้วย
ให้กูออกเลยไหม เดี๋ยวกูกลับบ้านละอยู่ไปก็โดนลุมว่ะ
การนับคะแนนโหวตวันก่อนไปถึงไหนแล้ว
คะแนนเสียงส่วนมากบอกว่าเห็นด้วย
ใครมันเห็นด้วยวะไอ้เหี้ย
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับการยกเลิกจำหน่ายน้ำอัดลมนำเสนอบนเวทีในวันก่อน
ไม่ ไม่จริง ไม่มึงคอร์รัปชัน
การยกเลิกจำหน่ายน้ำอัดลมเป็นการปรับสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้ดีขึ้น ช่วยลดการเสพติดน้ำอัดลมที่ไม่ดีต่อสุขภาพได้
ทำไมโรงเรียนเชี่ยนี่มีแต่คนดีๆแบบนั้นวะ เป็นเชี่ยอะไรอ่ะเอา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 คือความจริงหรือเปล่าเนี่ยมันดูหลอนไปหมดเลยโอ้ยมึงก็กันเก่งเกินไอ้เหี้ยนี่โอ้ย ไซเดี๋ยวเดี๋ยวนิ้วกา อย่า เอาไปเอาไปมันต่อยกระจอกจังวะ มึงก็กิ้งไม่หยุดเลยอะไรของมึงเนี่ย